กันต่อ ไปบ้านย่า บอกให้เข้าเกียร์หนึ่งเข้าเกียร์หนึ่งไม่ใช่เหยียบเบรกไม่ใช่เบรกมือผมจะรู้ไหม อ่ะเข้าแล้วยังไงต่ออ่ะ
ตามมายืมของกับพี่ปะ
ค่อยๆปล่อยครับ
ไม่ได้ยืมเลย
ค่อยๆเหยียบเบรก
ฮะ พี่ไม่อยู่มาหายืมไอ้ เหมือน ไอ้ตัววัดเหมือนคล้ายๆตลับเมตรแต่ว่าเลื่อนไอ้ตัววัดได้
คล้ายตลับเมตรแต่เรื่อง
เอ้ยเหมือนฟุตเหล็ก แล้วมันเลื่อนตัววัดได้อะ มันจับเลื่อนได้
กระเด็น
เรียกอะไรวะลุงกาย
ไม่รู้
หนูเลยบอกหาไม่เจอ ไม่ได้หาหรอกไม่รู้ว่าพี่เก็บไว้ไหน
เวอร์เนีย
หนูเลยบอกว่าเดี๋ยวให้มาดูกับน้าชาแล้วกัน
เวอร์เนีย ยืนปากคีบอะนะ
ใช่